สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมื้อนี้ครับวันที่ห้าสิงหาคมสองห้าหกหกครับ มื้อนี้ครับผมจะมาตามเลขพ่อศักดิ์ครับผมเนาะมาถามข่าวพ่อศักดิ์ครับผม
ยังยัง
ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ
ยังยังไม่
พ่อศักดิ์ เป็นยังไงงวดที่แล้ว
ทำไม อะไรเนี่ยบ่มีพ่อโต
อาญาใส
อะไรเนี่ยบ่มีพ่อโต
ครับผมเนาะสิบเก้างวดครับผมเนาะสิบเก้างวดของพ่อศักดิ์ล่างอย่างเดียวงวดที่แล้วเจ็ดกับเก้าครับ ไม่มาสักตัว
อืมพ่อโต
<laughs> ในพ่อศักดิ์คือว่าเขาดีแท้
เนาะ
ครับ
เขาดีบ่มาว้าย
เวลาแท้ๆคือบ่เขาพ่อศักดิ์
ฮะ
ฮะ
เท่ากับบ่เขาบ่
เวลาแท้ๆคือบ่เขา
จับ
เหล็กล่างไหม
ปาดปาดปาดตัว
คือบ่เขาเป็นไดเหล็ก
คือว่านี่โอ้ยบ่บ่ผิดเด้สูตรบ่ผิด
นั่นบ่
แต่ว่ามันผิดอัน
ตาพ่อศักดิ์ให้ครับผมเนาะ
ครับครับขอบคุณหลายครับ
พ่อศักดิ์ให้วิ่งสี่ครับผมพี่น้อง
เออวิ่งสี่เด้วิ่งสี่บน
พ่อศักดิ์ให้วิ่งสี่บนครับผมเนาะ
วิ่งสี่บน
วิ่งสี่บนวิ่งเก้าล่างครับ เขาวิ่งสี่บนครับผมเนาะเข้าที่หลักร้อยครับ
วิ่งสี่เด้ อ่าเขาที่แบบคันเฮาวิ่ง
วางหมากแล้วเหรอ
เฮาวิ่งก็ได้
ครับผม
เฮาซื้อวิ่งก็ได้อยู่แล้วหลักร้อย
หลักร้อย เอาพ่อศักดิ์วิลาแค่ไหนนี่มาไก่นี่มาไก่เลยโล
ฮะ ยังยังไม่ได้ทำเลย
บุเรงได้มาไก่ไหม
ปล่อยแต่มันบ่ขังเด้อ
บอก
มาไก่ไหม
ยังยังไม่ทำโอ้ยหมอนกับบ่มีไป
เอาเมียดเขาเว้ยอากระเจ้าเนี่ย
ฮะ
จะคนเมืองหลายจะอาจจะเมียดเมียดเถอะ
เอ ยอายทำไมไม่ได้ฆ่าคนน่ะ
คนเมืองหลายเนาะ
ไม่ได้ฆ่าคน ไม่ได้ฆ่าคนไม่อายแล้ว
ไอ้เนี่ยนอนเบียดแล้วเถอะเว้ย
เรียกนอนมา
ฮะ
เรียกนอนมาเนาะ
เลขนอนมา
อืมบาทนี้เรียกนั่งบาทนี้เป็นไงเนาะเปลี่ยนสไตล์ไม่บาท
นั่นวะ
ไปอยู่บ้านอื่นแล้วมาบ้านเพิ่นบ่
โอ้ก็บ้านเขาคือเขา
เอานี่ครับผมเนาะ
เจ้าตายถ้าคอยไปที่ไหนมาคือเขา
ให้พ่อศักดิ์เขียนให้ครับ
เบิดวัด
ให้พ่อศักดิ์เขียนให้
มาล่อกับเงินวัดเอาเงินเจ้า
นี่ครับผม พ่อศักดิ์เขียนให้ครับผม
โอ้ยมาอยู่
งวดนี้
ก็สู้คนได้หรอ
พ่อศักดิ์งวดนี้เขาพ่อศักดิ์งวดนี้
เข้าเข้าเข้า
ฮะ
เข้า
ขอความรู้ความเห็นจากหลวงพ่อนี่แน่เสร็จแล้ว
เขา
แล้วพ่อใหญ่แต่
หลักสิบบนมันน่ะ
ไปกับไปลองเบิ้ง
หลักสิบบนสองกับเจ็ด
ขอความเห็น
หลักสิบบนสองกับเจ็ดครับ หลักหน่วยบน
นี่บ่
สามสี่ หกเจ็ดแปด
ลุยเลยลุยเลยลุยเลย
เห็นบ่
ลุยเลย
ลุยเลย
ไปเลย
อ๋อ
บ่ได้สงเบาเขาก็นั่งใกล้ที่
ว่าอาจจะได้ยินเครื่องโทรศัพท์
สองสามสองสี่
ว่าจะให้เล็กน้อยไปหา เรื่องเสียกลงมาไป
สองสามสองสี่สองเจ็ดสองแปด
เดี๋ยวนี้แกก็ต้องสมบูรณ์เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
อ๋อ
โอ้ย
นี่ครับ พ่อศักดิ์ครับผมเนาะ
ลูกลูกลูกเมียเนาะก็
โอ้ย
นี่จะไป ต้องมีลูกมีเมีย จังได้ลูกก็จะชี้เขาไปให้แล้วเขาว่า
ในบริษัท
อันนี้
ที่ไปที่ไป
ตัดสองสี่ทีมเด้
ที่เขาอยู่กับหาหลวงพ่อ
ตัดสองสี่
ต่อไปหลวงพ่อเห็น
ตัดสองสี่ทิ้ง
เอาวัน
ตัดเจ็ดแปดทีม
มันไปได้กินนี่แหละแต่ผม
เหลือสองสาม
เราก็ไป
เน้นสองสามกับเจ็ดสาม
เพราะว่าเปลี่ยนเราเอาเดี๋ยว หลวงพ่อเพิ่น
เจ็ดสี่ที่บริษัท
เจ็ดสี่ตัวแน่นเจ็ดสาม
เน้นที่เท่าไหร่ เน้นเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
มันคือบ่เป็นหรอกครับ
เน้นเจ็ดสามครับ
เอามาคนให้เราของเนี่ยว่า
แล้วก็สองสามที่บริษัท
พอเสียงมันผมมันเต็มใจของผมแล้วไปผมไป แต่ว่าจะไปก็ไปอยู่ที่ผมผมก็มูนี่
นี่ครับ พ่อศักดิ์งวดนี้ครับผมเนาะ
แต่ถ้าผมว่าผมมีหมองอยู่น้ำหลวงพ่อนั่นแหละที่ สองพันเต็มมะข้อ
เอาบริษัท ล่างบ่มีบ่ล่าง
บ่บ่บ่เฮ็ด
ฮะ
ล่างบ่เฮ็ดผิดแล้วบ่เฮ็ด
บ่เห็นล่างบ่ เจ็ดกับเก้าไหม
ตัวแน่นตัวแน่น
ฮะ
เป็นมนกัน
งวดที่แล้วเจ็ดกับเก้าตัวงวดนี้ตัวไหนงวดนี้น่ะ
ตัวแน่น บ่เฮ็ดเลย เฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดเฮ็ดผิดแล้วบ่เฮ็ด
บ่เห็นหรอบ่ บ่เห็นเลย พี่จะบ่เห็นผิดแล้ว
นี่บ่ตัว
ถ้าจะวิ่งนะถ้าจะวิ่ง
วิ่งไหนวิ่งไหนวิ่งบนอ่ะ
ถ้าจะวิ่งวิ่งบนสาม สามกับสี่เน้นที่สาม
เอาคือให้นี่
เน้นที่สาม
สองกับเจ็ด
เน้นที่สามนั่นละสิบ
หลักสิบ
เน้นนี่เน้นเน้นนี่เป็น เน้น หน่วย
สามกับสี่เน้นหน่วย
เน้นหน่วยเน้นที่สาม
เน้นที่สาม
เออสี่สามกับสี่
แม่นบ่
เน้นที่สามสามกับสี่เน้นหน่วย
เขาแท้บ้งกว่านี่
แน่นอน
ฮะ
แน่นอน
เขาแท้ดิ
ฝันดีแล้ว
ฝันดีแล้วบ่เอาฝันวันเดียวถามดูเอาความฝันเนาะ
เออ ฝันว่ามีอะไรค่ะ
ฮะ
ฝันว่ามีอะไรค่ะ
มีอะไรค่ะโอ้ยฝันมันมีอะไรขาครับผม
ฝันดีแล้ว ฝันดีแล้ว
บ้านเลขที่เทพศักดิ์บ้านเลขที่
สองสามศูนย์
บ้านเลขที่สองสามศูนย์ ฝันว่า
สามมาสามมา
เมียเลขาครับผม
สามมา สามมาสามมา
นี่ครับ ฝันแปลกมากครับผมเนาะ เมียเลขาครับ
อย่าไปวิ่งอย่าไปวิ่งเรียนเรียนคู่เดียวแน่นๆรถ
แม่นบอตัวไหนเอา
แม่น เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
แน่นๆเลยเจ็ดสาม งวดที่แล้วซื้อสามเจ็ดสามเก้า
ครับ
อะไรเงี้ยหรอกไม่ต้องกลับไม่ได้กลับเลขสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
อันนี้เลย บอกกลับที่บริษัท
บ่บ่บ่
เน้นเน้นคือคือเจ็ดสามเดี
แม่นเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดสี่ลอง
เจ็ดสามเจ็ดสี่ลอง
สองสามลอง
สองสามลอง
ตัดตัดแต่ว่าก็ก็ลงอยู่ที่ตัด
งั้นบ่
ก็ลง ลงหน่อย
อืม นี่ครับผมเนาะ
ลงหน่อยไว้
เอาพ่อศักดิ์ล่างบ่ได้มันวะงวดเนี่ย
บ่บ่ล่างมันผิดบ่เฮ็ดเลย
ล่างไม่ทำแล้ว
บ่ทำไม่ไม่ทำไม่ทำ
ข้าเป็นเข่าไหม
บ่เข้าหรอกเศร้าโลดเอาบนไปเล่น
แม่นบ่
เล่นหลายได้หลายบน เล่นเยอะได้เยอะ
ยังก็ เล่นเยอะได้เยอะ
เล่นเยอะได้เยอะ
ถ้าเสียล่ะ
ถ้าเสียเราไม่ถ้ามันผิดไม่มีสักตัวเลยนี่
แม่นบ่
แน่นอนอยู่แล้ว
นอนอยู่แล้ว
ย่อมย่อม ย่อมย่อมยี่สิบเจ็ดงวด
ฮะ
ยี่สิบเจ็ดงวด
ยี่สิบเจ็ดงวด
อันนี้วันผิดจักเทียนี่
แม่นบ่
นี่นี่สองตัววันผิดจักเทียว่าหัน
อ๋อ
ว่าหันสี่กับห้า
เมื่อกี้สี่กับห้า
งวดที่แล้ว สี่กับห้า
สี่กับห้า
สี่กับห้าเป็นหลักสิบ
หลักสิบ
แม่นเพราะว่าเอาห้าตัวเดียวไปยืนล่อแล้ว สามตัวเดียวยังบ่ใส่อยู่ ว่างั้น
แม่นบ่
โอ้ย
เขามาสั่นแล้วหลวงพ่อมากิน ไปซื้อๆมาก็ได้มันจะเที่ยงเนี่ย
สี่กับห้า
อ๋อ สี่ห้าสามเนาะ
เอาห้าไปยืนล่อแล้ว
แม่นบ่
สามตัวเดียวงวดนี้ก็ได้สามตัวเดียว
สามตัวเดียว
งวดก่อนก็ได้สามตัวเดียวหน่วย
นี่ครับ ของพ่อศักดิ์ครับผมเนาะ ก็คือว่าเน้นให้คือยังมักแห้งๆคือเจ็ดสามบศักดิ์คนนี้
แม่นแม่นมาแห้งเกียรสาม
มักแห้งๆคือเจ็ดสามครับผมพี่น้อง นี่ครับ ของพ่อศักดิ์
คารวะผู้นี้
สองสามสองสี่สองหกสองเจ็ดสองแปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด
เตือนก็เลยรับ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดตัดเจ็ดแปด
ตัดเจ็ดแปดตัดสองสี่
ตัดสองสี่ เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดตัวเหลือแปดตัว
แปดตัวเหลือแปดตัวครับผมเนาะ แปดคู่ตรงๆบนครับ
แปดคู่ตรงตรงไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
กลับถือว่าผิด
เน้นที่ เจ็ดสาม ลองสองสามจะบสัก
แมน
แล้วก็ลองมากกับเจ็ดสี่
สองสาม เพราะว่าเอานี้บ่ได้สองตัวนี่ แต่ว่าแน่นแน่นแน่นอยู่ตัวนี้
อ๋อ
ไปใส่มา
เน้นสิ นี่ครับ
หมดที่แล้ว
พูดที่แล้ว
สองตัว
สี่กับห้าออกสี่ห้าสาม
สี่กับห้า ก็ให้วิ่งสี่
วิ่งสี่
วิ่งสี่เนาะหมดที่แล้วเนาะ
แมนครับผมวิ่งสี่ครับผม
แต่ว่าสี่พหัสก็ว่ามันมายากมันก็
มายากครับผม
ยากอีหลีเนาะมันแต่ว่ามันไปลักลอย
แมน สี่กับแปดไม่ค่อยมาครับผมมายาก
ขั้นเออ ปกติเขาสิสิบหน่วยแค่นั้นเนาะ
แมนครับ
แต่ว่าขั้นวิ่งก็ได้อยู่
อืม
ขั้นจื้อวิ่งก็ถืออยู่ได้อยู่
นี่ครับ
ปกติเขาวิ่งสองตัวนี่คืออันสิบกับหน่วย
แมนแมนวิ่งสองตัวสิบกับหน่วยครับ
<laughs> อ่า ลอยเขาบ่เอ่ยอันนี้ขั้นเขาซื้อวิ่งก็คือได้เนาะ
แมนครับพอสัก
เออขั้นซื้อวิ่งได้
อ๋อตามนี้ครับผมนอกแคปหน้าจอครับผม บนอย่างเดียวตรงๆไม่ต้องกลับถ้าออกกลับถือว่าผิดครับผมเนาะถือว่าไม่เข้าครับถ้าออกกลับ
ถือว่าผิด ถือว่าไม่เข้า
นี่ครับ เน้นๆก็คือเจ็ดสามครับเจ็ดสาม เขียนถึงจอใหม่เน้นนะเจ็ดสาม เจ็ดสามเม็ดเดียว เอา
โอ้ซ่อมซ่อมคือหยังเด้ออาจคน
แม่นบ่
เออคันปล่อยไป ถือกก็ถือกบ่ถือกบ่เกี่ยวเหรียญเหรียญเป็นเหรียญผู้ใดเหรียญนำโอ้ยเดี๋ยวตนเดี๋ยวตนพี่น้องเฮาอยู่เด้คันมันบ่ถือคันมันถือใครอยู่ดิเนาะ
เอา นี่ครับ เจ็ดสามเม็ดเดียว ครับผม
คันบ่ถือมานี่ อย่าว่าล่อซื้อล่อเสียเด้อซื้อใส่ก้อนหมู่แล้วเด้นี่
<laughs>
<laughs> แน่นแล้วตัวละสิบบาท
ตัวละสิบบาทอ๋อตามนี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผม
เออแน่นแล้วแน่นแล้ว
แต่สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อย่าเจ็บ อย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ